ครับผมแล้วก็วิดีโอนี้นะครับจะเป็น ห้า คำแนะนำนะครับสำหรับคนที่สนใจเจ้า iPhone SE สอง นะครับหรือว่า iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ครับ ต้องบอกว่าเจ้า iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสำหรับผมนะครับสำหรับผมเนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบมันมากๆ เพราะว่ามันมีขนาดที่เล็กนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา มีการทำงานที่ค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ มีประสิทธิภาพที่สูงด้วยชิปประมวลผลแบบ เอ สิบสาม Bionics นะครับ ซึ่งเป็นชิปประมวลผลแบบเดียวกันกับที่อยู่ใน iPhone สิบเอ็ด รุ่นใหม่เลยทีเดียว ดังนั้นเรื่องของความสามารถในเรื่องของการประมวลผลของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันรวดเร็วมากๆนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมันมากๆเลยนั่นก็คือมันกลับมาใช้ Fingerprint Scan นะครับ หรือว่า Finger ไอ ดี นะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ช่วงนี้นะครับเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่แมสในการปิดหน้ากากกันอยู่เสมอๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Fingerprint นะครับในการที่จะปลดล็อกโทรศัพท์มือถือของเราได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องปลดหน้ากากลงมาเพื่อที่จะสแกนใบหน้านะครับ หลังจากที่ผมใช้งานมันนะครับ เจ้า iPhone SE เครื่องนี้มาเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ครับ ก็ต้องบอกว่าคำแนะนำจากผมนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจนะครับ เจ้า iPhone SE ตัวนี้มันค่อนข้างสำคัญมากๆ เพราะว่าถึงแม้ว่า iPhone SE นะครับจะเป็นโทรศัพท์ที่มีความสามารถที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่เหมาะกับทุกคน อย่างแรกนะครับ คนที่กำลังสนใจเจ้า iPhone SE อยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณนะครับเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพมากๆ ต้องบอกเลยครับว่า iPhone SE เนี่ยมีกล้องถ่ายภาพที่ไม่ได้มีคุณภาพที่ดีที่สุดสำหรับเท่าที่ iPhone จะมีได้นะครับ โดยเฉพาะกล้องหน้าของเขานะครับ กล้องเซลฟี่เนี่ยมันมีคุณภาพของภาพนะครับที่ค่อนข้างแย่มากๆ โดยมี resolution อยู่เพียงแค่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติในการถ่ายภาพเซลฟี่เนี่ยที่ค่อนข้างไม่ค่อยดี ส่วนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบมันก็คือนั่นคือเรื่องขององศาการรับภาพของกล้องหน้าที่มันรู้สึกว่าหลังจากที่ผมใช้งาน ไอโฟน สิบเอ็ด Pro Max มาเป็นระยะเวลาประมาณครึ่งปีนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมติด แล้วก็ผมก็คุ้นชินกับการถ่ายภาพด้วยกล้องหน้ากล้องเซลฟี่ของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max มากๆนะครับ แต่ว่าพอผมกลับมาใช้ iPhone SE เนี่ยผมรู้สึกว่า องศาการรับภาพของกล้องหน้าเนี่ยมันแคบลงกว่าเดิม เวลาที่ผมจะเซลฟี่เนี่ยทุกครั้งผมจำเป็นที่จะต้องยืดแขนออกไปเพื่อสุดเลย เพื่อที่จะเซลฟี่ในมุมมองเท่าที่ผมเคยถ่ายภาพได้เป็นประจำ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้การถ่ายเซลฟี่เนี่ยมันมีความสนุกน้อยลง แล้วก็มันเก็บภาพได้แคบขึ้นนะครับ และสำหรับกล้องหลังนะครับ ถึงแม้ว่ากล้องหลังเนี่ยจะไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ากล้องหลังของ iPhone สิบเอ็ด กับ iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ยมันดีมากๆนะครับ แล้วก็พอมาใช้กล้องเลนส์เดี่ยวนะครับของ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณภาพมันมันมันแตกต่างกันนิดนึงพอสมควรนะครับ รวมไปถึงกล้องหลังของมันเนี่ยมันมัน มันถ่ายภาพได้ไม่กว้างสะใจเหมือนตอนที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด ซึ่งตรงนี้มันก็ค่อนข้าง สำคัญกับคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพมากๆนะครับ คนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพมากๆจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะเชียร์ให้ไปใช้ iPhone สิบเอ็ด Pro มากกว่านะครับ หรือว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ยมันมี สาม กล้อง ซึ่ง สาม กล้องของมันเนี่ยก็มีคุณภาพที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็การที่มันมี สาม กล้องเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับ มันทำให้มุมมองการรับภาพของเราเนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งได้ เลือกเลนส์ที่จะใช้งานได้ ถ่ายภาพมุมกว้างก็ได้ ถ่ายภาพมุมปกติก็ได้ หรือว่าจะถ่ายภาพมุมที่แคบลงมาหน่อยก็ได้ ตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าฟีเจอร์มาตรฐานต่างๆนะครับเกี่ยวกับการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอด้วยโหมด Portrait อะไรอย่างเงี้ยจะมีอยู่ใน iPhone SE ก็ตาม แต่ว่าการถ่ายภาพในโหมด Night Mode เนี่ยมันไม่มีดังนั้นคนที่ซีเรียสในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับอยากจะใช้โทรศัพท์มือถือที่มีกล้องในการถ่ายภาพดีๆเนี่ยก็อยากที่จะให้มองข้ามเจ้า iPhone SE ไปแม้ว่าค่าตัวมันจะคุ้มค่ามากๆก็ตาม เรื่องที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของ battery life ครับปกติเนี่ยหลังจากที่ผมใช้งานเจ้า iPhone สิบเอ็ด Pro Max มาเป็นระยะเวลาประมาณครึ่งปีเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามีความพึงพอใจในเรื่องของ battery life มันพอสมควร ปกตินะครับผมตื่นขึ้นมาเนี่ยหกโมงครึ่งในทุกๆวันนะครับแล้วก็ผมใช้งานเจ้า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยโดยที่ไม่ได้ชาร์จเลยเนี่ย battery life ของมันนะครับมันสามารถอยู่ได้ยันประมาณสักสี่ทุ่มสำหรับการใช้งานแบบของผมนะครับสี่ทุ่มเนี่ยเต็มที่เลยนะครับมันก็แค่เพิ่งขึ้นเตือนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการใช้งานปกติของผม ซึ่งพอผมเปลี่ยนมาใช้เจ้า iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าผมตื่นขึ้นมาประมาณ หกโมงครึ่งเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมใช้โทรศัพท์แบบเดิมใช้เท่าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเตือนให้ผมชาร์จประมาณช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกว่าเอ่ออันนี้มันเป็นประสบการณ์การใช้งานจริงผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดถึงเรื่องของสเปคของมันว่ามันมีแบตเตอรี่ที่มันเล็กลงแน่นอนครับโทรศัพท์มันเครื่องเล็กลงแล้วก็แบตเตอรี่ภายในของมันเนี่ยมีเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ามิลลิแอมป์ซึ่งถามว่าถ้าเกิดไปเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยมันเทียบกันได้ไหมแน่นอนครับว่ามันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะครับเป็นคนที่ไม่สะดวกในการที่จะชาร์จโทรศัพท์บ่อยๆไม่สะดวกเลยครับที่จะชาร์จโทรศัพท์บ่อยๆหรือว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะชาร์จโทรศัพท์บ่อยๆเนี่ย iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้ครับซึ่งมันก็ไม่สะดวกนะครับที่เราจะต้องพก power bank ในการที่จะไปไหนมาไหนกับ iPhone SE ไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นภาระในการที่จะต้องพกสิ่งของพก power bank พกสายชาร์จเพิ่มขึ้นไปด้วยตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยากที่จะให้เพื่อนๆให้ความสำคัญแล้วก็มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องที่สามครับนั่นก็คือเรื่องของคนที่ใช้ iCloud หนักๆ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับผมซื้อตัวเริ่มต้นของเขามานะครับนั่นก็คือมีความจุภายในตัวเครื่องอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่ใช้งานเจ้า iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้หนักมากไม่ได้ใช้แบบจริงจังมากผมพยายามที่จะไปใช้งานหนักๆบน iPad บนอะไรพวกนี้แทนมากกว่านะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยผมใช้ iCloud ร่วมด้วยแล้วก็ iCloud ที่ผมใช้เนี่ยก็มี ไฟล์มีรูปภาพมีวิดีโอนะครับมีความจุอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง เทราไบต์นะครับที่อยู่ใน iCloud นะครับคราวนี้พอผมเปิดใช้งานเจ้า iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผม sync iCloud เป็นที่เรียบร้อยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ดาวน์โหลดภาพทั้งหมดออกมานะครับหรือว่าไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดลงมาใส่ในโทรศัพท์มือถือนะครับแต่ว่าไฟล์ Preview ที่มันอยู่ใน iCloud ของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโออะไรก็แล้วแต่นะครับมันถูกโหลดใส่มาให้ด้วยในตัวโทรศัพท์ของเราโดยอัตโนมัติถ้าเกิดว่าเรา sync กับ Apple ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากๆครับเพราะว่าไฟล์ Preview ต่างๆเนี่ยที่มันอยู่บน iCloud ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ iCloud นะครับมันจะถูกโหลดเข้ามาในเครื่องโดยอัตโนมัติแล้วมันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยมีความจุที่เต็มไปอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมใช้โทรศัพท์ของผมนะครับมีแอปพลิเคชันอยู่แค่ประมาณสองหน้ากระดานเท่านั้นเองแล้วก็แอปพลิเคชันส่วนใหญ่ที่ผมใช้งานนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันที่มีต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ความจุของเครื่องสูงๆอะไรเลยนะครับแต่ว่าไฟล์ของเครื่องผมนะครับก็หมดลงไปอย่างรวดเร็วกับการที่มันโหลด preview ภาพต่างๆเข้ามาใส่โทรศัพท์ของเรานั่นเองดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ iPhone SE นะครับแล้วมีแผนที่จะใช้เครื่องเพียงแค่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับใช้ iCloud ร่วมด้วยเนี่ยผมไม่แนะนำเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ iCloud ร่วมด้วยนะครับแนะนำให้ซื้อเครื่องที่มีความจุสูงสุดไปเลยครับที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถมีพื้นที่ในการใช้งานเพิ่มมากขึ้นในโทรศัพท์ของเรานะครับซึ่งมันคงไม่สนุกแน่นะครับถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องถ่ายวิดีโอถ่ายภาพอะไรต่างๆแล้ว Memory ในเครื่องมันเต็ม ไม่สนุกเลยครับ ถัดมานะครับคนที่ชอบโทรศัพท์ที่มีหน้าจอใหญ่ๆอาจจะไม่ชอบ iPhone SE ก็ได้ครับเพราะว่า iPhone SE เนี่ยแน่นอนครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันมีขนาดหน้าจอเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด นิ้วซึ่งขนาดหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าเรามาใช้งานเพียงเล็กน้อยเรามาใช้งานเพียงแค่โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าใช้งานในส่วนของการเป็นโทรศัพท์ของมันเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเพียงพอแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเล่นเกมหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานในการดูคอนเทนต์ YouTube หรือว่า Facebook วิดีโอต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ไอ จี ต้องบอกครับว่า สี่จุดเจ็ด นิ้วเนี่ยมันไม่เต็มตา มันไม่สะใจ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนไปใช้ iPhone สิบเอ็ด หรือว่า iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับที่มันมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นในระดับ ห้า นิ้วขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะตอบสนองคนที่ชื่นชอบการใช้งานโทรศัพท์ที่มีหน้าจอใหญ่ๆมากกว่า เพราะแม้ว่าหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วเนี่ยมันจะเพียงพอ แต่มันเพียงแค่เพียงพอครับมันไม่สามารถที่จะตอบสนองอารมณ์ความต้องการของเราในการเสพสื่อเสพคอนเทนต์ได้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอน และแน่นอนครับด้วยความที่หน้าจอขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วของมันเนี่ยมันเล็กเกินไปใช่ไหมครับ เพื่อนๆที่ชอบเล่นเกม เพื่อนๆที่มีความรู้สึกว่า ชีวิตกับการใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ยการเล่นเกมเป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องเล่นเกมบนหน้าจอขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วเนี่ยมันเล็กเกินไปที่จะเล่นเกมดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบการเล่นเกมมากๆเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเครื่องนะครับจะมีการประมวลผลเป็นอย่างดีเล่นเกมอะไรก็ไม่สะดุดไม่กระตุกนะครับลื่นไปหมดเลยแต่ว่าหน้าจอที่เล็กไปสักหน่อยของมันเนี่ยก็อาจจะทำให้การรับชมภาพการเล่นเกมเนี่ยมันได้อรรถรสไม่เต็มตาไม่เต็มใจนะครับก็ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับว่ารับกับขนาดหน้าจอขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วของมันได้หรือเปล่าสุดท้ายนิดนึงนะครับแถมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับสเปคของหน้าจอนะครับหน้าจอของ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับมีคุณภาพในการแสดงสีสันอยู่ที่ แปด บิต หรือว่าที่ประมาณ สิบหก ล้านสี ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบหรือว่าแต่งรูปหรือว่าใช้งานโทรศัพท์นะครับในเชิงของการโหลดไฟล์จากตัวกล้องชนิดเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับมาใส่ในโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็แต่งรูปเนี่ยหน้าจอระดับ สิบหก ล้านสีเนี่ยมันอาจจะให้สีสันหรือว่ามันอาจจะให้รายละเอียดของสีเนี่ยที่ไม่เพียงพอหรือว่าที่ไม่สุดสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะจะเอา iPhone มาแต่งรูปแบบซีเรียสจริงจังเนี่ยมันจะได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันได้ครับแต่ว่ามันอาจจะไม่สุดเพราะว่าหน้าจอของมันเนี่ยแสดงสีอยู่เพียงแค่ แปด บิต แต่ว่าสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ยมันมีหน้าจอแบบ สิบ บิต ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจในเรื่องของการใช้หน้าจอในการแต่งภาพเนี่ย iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ยในปัจจุบันนี้น่าจะเหมาะสมกว่าครับแน่นอนครับสำหรับ จุดที่จะต้องสังเกตสำหรับจุดที่น่าสนใจนะครับกับการที่จะเลือกซื้อ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้แม้ว่ามันจะมีจุดที่ผมรู้สึกว่าเออมันต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจกับมันมากๆกับกับ ห้า คำแนะนำที่ผมให้ไปนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเจ้า iPhone SE ครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า iPhone SE เนี่ยจะเหมาะกับเพื่อนๆมากนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้งานโทรศัพท์นะครับหนักหน่วงหรือว่าใช้งานมันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ใช้งานมันในระดับขึ้นถึงขั้นที่ว่าจะต้องเอ่อทำงานทุกอย่างบนโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวเนี่ยก็ต้องบอกว่า iPhone SE เนี่ยให้คุณภาพแล้วก็ให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีมากๆในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานโทรศัพท์ ในระดับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทำงานค่อนข้างเพียงพอเพราะว่าชิปประมวลผลแบบ เอ สิบสาม Bionic ของมันเนี่ยก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับเพียงแต่ว่าข้อจำกัดของเจ้า iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้นั่นก็คือเรื่องของจอภาพที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานในการใช้งานนะครับเพราะว่าจอภาพขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วของมันเนี่ยมันก็จะจำกัดในเรื่องของการใช้งานที่สะดวกลงไปเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกันนะครับกับ iPhone สิบเอ็ด หรือว่า iPhone สิบเอ็ด Pro ขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเพื่อนๆแล้วครับว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจเลือกซื้อโทรศัพท์ iPhone SE มาใช้งานหรือเปล่า หรือว่าจะเลือกซื้อโทรศัพท์ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมาใช้งานในลักษณะไหน เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆแบ่งปันไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะเป็นแนวทางในการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ก็รบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วิดีโอคลิปนี้ก็ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ